Welcome back to my channel Thai Update Hub วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาดูเรื่องราวที่ทั้งภูมิภาคกำลังจับตามอง เพราะสิ่งที่กำลังจะเปิดตัวนี้ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาทางทหารครั้งใหญ่ของลาว ที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กับรถถังรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า เวียงจันทน์แวนการ์ด หรือที่หลายคนตั้งฉายาให้ว่ารถถังแห่งยุคใหม่ของลาวที่กำลังจะปรากฏโฉมจริงในขบวนพาเหรดปี 2025 ที่กำลังมาใกล้เข้ามาเรื่อยๆ หลายคนที่ได้เห็นภาพงานพาเหรดทดลอง หรือภาพหลุดที่แชร์กันในโซเชียลต่างพูดตรงกันว่า นี่คือรถถังที่ลาวตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อประกาศพลังใหม่อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งรูปลักษณ์ความดุดันความเฉียบของมุมเกราะและเทคโนโลยีที่ดูเหนือความคาดหมายของหลายฝ่าย เพราะลาวไม่ค่อยได้เป็นที่รู้จักในด้านอุตสาหกรรมยุทโธปกรณ์หนักมาก่อน การมาถึงของเวียงจันทน์แวนการ์ดจึงกลายเป็นทั้งคำถาม และความสนใจขนาดใหญ่ในเวลาเดียวกันว่ามันมีความสามารถจริงแค่ไหน เมื่อดูจากดีไซน์ภายนอกสิ่งแรกที่สะดุดตามากที่สุดคือเส้นสายของเกราะที่ดูเป็นสไตล์ยุโรปผสมรัสเซีย ความลาดเอียงของแผ่นเกราะด้านหน้าออกแบบมาเพื่อลดการเจาะทะลุโดยตรง และช่วยเบี่ยงเบนแรงปะทะจากกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูงได้ดีขึ้น ตัวป้อมปืนมีความเตี้ยลงมากกว่ารถถังรุ่นเก่าที่ลาวเคยใช้ ทำให้ลดพื้นที่ที่โดนเล็งได้ง่าย มุมองศาที่เฉียบคมของเกราะด้านบนช่วยเพิ่มการป้องกันจากการโจมตีทางอากาศ เช่น RPG ATGM และโดรนติดอาวุธยุคใหม่ซึ่งกำลังกลายเป็นภัยคุกคามในสนามรบปัจจุบัน ด้านล่างมีระบบช่วงล่างที่มั่นคงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ลูกกลิ้งถังและล้อยางกันกระแทกถูกปรับปรุงใหม่ ซึ่งคาดว่าเพื่อรองรับน้ำหนักเกราะที่มากขึ้น พร้อมการเคลื่อนที่บนพื้นที่ขรุขระแบบภูเขาที่ลาวมีเป็นจำนวนมาก ทำให้เดาได้ว่ารถถังรุ่นนี้ถูกตั้งใจออกแบบเพื่อใช้งานในสภาพภูมิประเทศจริงของประเทศ ไม่ใช่แค่ขับโชว์ในงานพาเหรดเท่านั้น เรื่องของอาวุธหลักมีการพูดถึงกันมากว่า ปืนใหญ่บนป้อมปืนของเวียงจันทน์แวนการ์ดน่าจะมีขนาด 120 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นมาตรฐานของรถถังยุคใหม่หลายรุ่น หรือตามข้อมูลบางแหล่งอาจเป็น 125 มิลลิเมตร สไตล์ยุโรปตะวันออกจุดเด่นของมันคือสามารถใช้กระสุนหลายรูปแบบ ทั้งกระสุนเจาะเกราะแบบก้านยาว กระสุนระเบิดแรงสูงและอาจรวมถึงระบบยิงจรวดต่อต้านรถถังผ่านลำกล้อง ซึ่งหากเป็นจริงก็ถือว่าเป็นก้าวใหญ่ของลาวมาก เพราะเป็นเทคโนโลยีที่เพิ่มระยะยิงให้ไกลขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ระบบควบคุมการยิงก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่ถูกจับตามอง ภาพที่เห็นมีการติดตั้งกล้องตรวจจับความร้อน และระบบเล็งกลางคืนทำให้รถถังสามารถทำงานได้ครบ 24 ชั่วโมงเหมาะกับยุทธวิธีการป้องกันพื้นที่ หรือการลาดตระเวนชายแดนระบบตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติที่คาดว่าถูกติดตั้งมาด้วยจะช่วยให้ลูกเรือสามารถล็อกเป้าได้เร็วขึ้น แม่นยำขึ้นแม้ในสภาพแสงน้อยหรือพื้นที่มีหมอกควัน ซึ่งเป็นปัญหาที่รถถังรุ่นเก่ามักเจออยู่เสมอ ด้านประสิทธิภาพของเครื่องยนต์มีข้อมูลว่ารถถังรุ่นนี้ถูกติดตั้งเครื่องยนต์ที่แรงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า คาดว่าระหว่าง 1,000 ถึง 1,200 แรงม้า ซึ่งถือว่าสมดุลกับน้ำหนักตัวถ้าเทียบกับรถถังในภูมิภาคเดียวกัน ความเร็วบนถนนลาดยางอาจวิ่งได้ระดับ 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และความเร็วบนพื้นที่วิบากประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นอยู่กับความชันของพื้นที่เพราะลาวเป็นประเทศที่มีภูเขาจำนวนมาก การที่รถถังสามารถปรับตัวให้เข้ากับภูมิประเทศเช่นนี้ได้ แปลว่าทีมวิศวกรออกแบบโดยคิดถึงการใช้งานจริงเป็นหลัก ด้านระบบป้องกันเชิงรับและเชิงรุกทางทหารรุ่นใหม่ก็มีการคาดการณ์ว่าถูกติดตั้งในเวียงจันทน์แวนการ์ดด้วย เช่นเกราะปฏิกิริยารุ่นปรับปรุงระบบเซ็นเซอร์เตือนการถูกล็อกเป้าจากอาวุธนำวิถี และอาจมีระบบลวงเซ็นเซอร์หรือการยิงควันอัตโนมัติเมื่อถูกโจมตี สิ่งนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่รถถังยุคใหม่ทั่วโลกให้ความสำคัญมาก เพราะปัจจุบันอาวุธต่อต้านรถถังมีความแม่นยำสูงขึ้นมาก ถ้าไม่มีระบบแบบนี้รถถังจะถูกทำลายได้ง่ายในระยะไกล เมื่อพูดถึงภายในตัวรถหลายคนสนใจว่าความกว้างความสบายและระบบควบคุมต่างๆเป็นอย่างไรแม้ยังไม่มีภาพภายในอย่างเป็นทางการ แต่จากมาตรฐานรถถังยุคใหม่คาดว่ามีการปรับปรุงระบบกันสะเทือนในห้องโดยสารให้ไหลลื่นขึ้น มีมาตรวัดดิจิทัลชุดควบคุมที่ใช้งานง่ายปุ่มฟังก์ชันลดลงเพื่อให้ลูกเรือทำงานเร็วขึ้น และมีระบบสื่อสารเข้ารหัสที่ปลอดภัยกว่าเดิม เพื่อให้ทำงานร่วมกับหน่วยอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรื่องราคานั้นเป็นประเด็นที่หลายคนอยากรู้ และมีหลายกระแสคาดเดาราคาของรถถังเวียงจันทน์แวนการ์ดอาจอยู่ในช่วงประมาณ 4-6 ล้านดอลลาร์ต่อคัน ซึ่งถูกกว่ารถถังยุโรปหรืออเมริกาในระดับเดียวกันที่มักมีราคามากกว่า 10 ล้านดอลลาร์ขึ้นไปหลายฝ่ายมองว่าราคานี้ค่อนข้างเหมาะสม หากเทียบกับสมรรถนะที่มีการเปิดเผยออกมา แม้จะยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่ก็ทำให้หลายประเทศเริ่มจับตามองว่าลาวอาจจะกลายเป็นผู้เล่นใหม่ในตลาดอาวุธขนาดกลางในอนาคต อีกสิ่งที่หลายคนให้ความเห็นคือภาพรวมของค์การเคลื่อนขบวนที่ถูกเผยออกมา แม้เป็นภาพจากงานซ้อมแต่ทุกคันดูเป็นระเบียบแข็งแรงและมีการเคลื่อนตัวที่มั่นคง ซึ่งสะท้อนถึงการเตรียมการฝึกซ้อมอย่างจริงจัง บ่งบอกว่าโครงการนี้ไม่ได้ทำเพื่อโชว์ แต่เป็นการลงทุนพัฒนากำลังทหารของประเทศจริงๆว่าจะยกระดับสู่มาตรฐานใหม่ เมื่อมองภาพรวมเวียงจันทน์แวนการ์ดไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาที่ออกแบบมาเพื่อเสริมกำลังป้องกันประเทศเท่านั้น แต่มันคือก้าวที่ทำให้ทั่วโลกเห็นว่าลาวกำลังพัฒนาขีดความสามารถด้านเทคโนโลยีทหารจริงจังขึ้น มีการจับมือกับพันธมิตร มีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาปรับใช้ และมีทิศทางการพัฒนาทางทหารที่ชัดเจนกว่าเดิม การเปิดตัวในขบวนพาเหรดปี 2025 จะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ทุกคนได้เห็นคันจริง พร้อมรายละเอียดสุดท้ายที่อาจแตกต่างจากภาพร่างในปัจจุบัน สุดท้ายนี้อย่าลืมว่าการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ใช่แค่การแข่งขันเพื่อความทันสมัยเท่านั้น แต่ยังเป็นภาพสะท้อนของความมั่นคงและความพร้อมในยุคที่สถานการณ์โลกมีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หากลาวสามารถรักษาทิศทางนี้ไว้ได้เวียงจันทน์แวนการ์ดอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นขององค์การพัฒนาอุตสาหกรรมอาวุธของประเทศ ที่น่าจับตามองมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตอย่างแน่นอน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่ออัปเดตเรื่องราวใหม่ๆจากทั่วเอเชียและทั่วโลก แล้วเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณมากครับ Welcome back to my channel Thai Update Hub วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาดูเรื่องราวที่ทั้งภูมิภาคกำลังจับตามอง เพราะสิ่งที่กำลังจะเปิดตัวนี้ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาทางทหารครั้งใหญ่ของลาว ที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโซเชียตะวันออกเฉียงใต้ กับรถถังรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า เวียงจันทน์แวนการ์ด หรือที่หลายคนตั้งฉายาให้ว่ารถถังแห่งยุคใหม่ของลาวที่กำลังจะปรากฏโฉมจริงในขบวนพาเหรดปี 2025 ที่กำลังมาใกล้เข้ามาเรื่อยๆ หลายคนที่ได้เห็นภาพงานพาเหรดทดลอง หรือภาพหลุดที่แชร์กันในโซเชียลต่างพูดตรงกันว่า นี่คือรถถังที่ลาวตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อประกาศพลังใหม่อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งรูปลักษณ์ความดุดันความเฉียบของมุมเกราะและเทคโนโลยีที่ดูเหนือความคาดหมายของหลายฝ่าย เพราะลาวไม่ค่อยได้เป็นที่รู้จักในด้านอุตสาหกรรมยุทโธปกรณ์หนักมาก่อน การมาถึงของเวียงจันทน์แวนการ์ดจึงกลายเป็นทั้งคำถาม และความสนใจขนาดใหญ่ในเวลาเดียวกันว่ามันมีความสามารถจริงแค่ไหน เมื่อดูจากดีไซน์ภายนอกสิ่งแรกที่สะดุดตามากที่สุดคือเส้นสายของเกราะที่ดูเป็นสไตล์ยุโรปผสมรัสเซีย ความลาดเอียงของแผ่นเกราะด้านหน้าออกแบบมาเพื่อลดการเจาะทะลุโดยตรง และช่วยเบี่ยงเบนแรงปะทะจากกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูงได้ดีขึ้น ตัวป้อมปืนมีความเตี้ยลงมากกว่ารถถังรุ่นเก่าที่ลาวเคยใช้ ทำให้ลดพื้นที่ที่โดนเล็งได้ง่าย มุมองศาที่เฉียบคมของเกราะด้านบนช่วยเพิ่มการป้องกันจากการโจมตีทางอากาศ เช่น RPG ATGM และโดรนติดอาวุธยุคใหม่ซึ่งกำลังกลายเป็นภัยคุกคามในสนามรบปัจจุบัน ด้านล่างมีระบบช่วงล่างที่มั่นคงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ลูกกลิ้งถังและล้อยางกันกระแทกถูกปรับปรุงใหม่ ซึ่งคาดว่าเพื่อรองรับน้ำหนักเกราะที่มากขึ้น พร้อมการเคลื่อนที่บนพื้นที่ขรุขระแบบภูเขาที่ลาวมีเป็นจำนวนมาก ทำให้เดาได้ว่ารถถังรุ่นนี้ถูกตั้งใจออกแบบเพื่อใช้งานในสภาพภูมิประเทศจริงของประเทศ ไม่ใช่แค่ขับโชว์ในงานพาเหรดเท่านั้น เรื่องของอาวุธหลักมีการพูดถึงกันมากว่า ปืนใหญ่บนป้อมปืนของเวียงจันทน์แวนการ์ดน่าจะมีขนาด 120 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นมาตรฐานของรถถังยุคใหม่หลายรุ่น หรือตามข้อมูลบางแหล่งอาจเป็น 125 มิลลิเมตร สไตล์ยุโรปตะวันออกจุดเด่นของมันคือสามารถใช้กระสุนหลายรูปแบบ ทั้งกระสุนเจาะเกราะแบบก้านยาว กระสุนระเบิดแรงสูงและอาจรวมถึงระบบยิงจรวดต่อต้านรถถังผ่านลำกล้อง ซึ่งหากเป็นจริงก็ถือว่าเป็นก้าวใหญ่ของลาวมาก เพราะเป็นเทคโนโลยีที่เพิ่มระยะยิงให้ไกลขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ระบบควบคุมการยิงก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่ถูกจับตามอง ภาพที่เห็นมีการติดตั้งกล้องตรวจจับความร้อน และระบบเล็งกลางคืนทำให้รถถังสามารถทำงานได้ครบ 24 ชั่วโมงเหมาะกับยุทธวิธีการป้องกันพื้นที่ หรือการลาดตระเวนชายแดนระบบตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติที่คาดว่าถูกติดตั้งมาด้วยจะช่วยให้ลูกเรือสามารถล็อกเป้าได้เร็วขึ้น แม่นยำขึ้นแม้ในสภาพแสงน้อยหรือพื้นที่มีหมอกควัน ซึ่งเป็นปัญหาที่รถถังรุ่นเก่ามักเจออยู่เสมอ ด้านประสิทธิภาพของเครื่องยนต์มีข้อมูลว่ารถถังรุ่นนี้ถูกติดตั้งเครื่องยนต์ที่แรงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า คาดว่าระหว่าง 1,000 ถึง 1,200 แรงม้า ซึ่งถือว่าสมดุลกับน้ำหนักตัวถ้าเทียบกับรถถังในภูมิภาคเดียวกัน ความเร็วบนถนนลาดยางอาจวิ่งได้ระดับ 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และความเร็วบนพื้นที่วิบากประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นอยู่กับความชันของพื้นที่เพราะลาวเป็นประเทศที่มีภูเขาจำนวนมาก การที่รถถังสามารถปรับตัวให้เข้ากับภูมิประเทศเช่นนี้ได้ แปลว่าทีมวิศวกรออกแบบโดยคิดถึงการใช้งานจริงเป็นหลัก ด้านระบบป้องกันเชิงรับและเชิงรุกทางทหารรุ่นใหม่ก็มีการคาดการณ์ว่าถูกติดตั้งในเวียงจันทน์แวนการ์ดด้วย เช่นเกราะปฏิกิริยารุ่นปรับปรุงระบบเซ็นเซอร์เตือนการถูกล็อกเป้าจากอาวุธนำวิถี และอาจมีระบบลวงเซ็นเซอร์หรือการยิงควันอัตโนมัติเมื่อถูกโจมตี สิ่งนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่รถถังยุคใหม่ทั่วโลกให้ความสำคัญมาก เพราะปัจจุบันอาวุธต่อต้านรถถังมีความแม่นยำสูงขึ้นมาก ถ้าไม่มีระบบแบบนี้รถถังจะถูกทำลายได้ง่ายในระยะไกล เมื่อพูดถึงภายในตัวรถหลายคนสนใจว่าความกว้างความสบายและระบบควบคุมต่างๆเป็นอย่างไรแม้ยังไม่มีภาพภายในอย่างเป็นทางการ แต่จากมาตรฐานรถถังยุคใหม่คาดว่ามีการปรับปรุงระบบกันสะเทือนในห้องโดยสารให้ไหลลื่นขึ้น มีมาตรวัดดิจิทัลชุดควบคุมที่ใช้งานง่ายปุ่มฟังก์ชันลดลงเพื่อให้ลูกเรือทำงานเร็วขึ้น และมีระบบสื่อสารเข้ารหัสที่ปลอดภัยกว่าเดิม เพื่อให้ทำงานร่วมกับหน่วยอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรื่องราคานั้นเป็นประเด็นที่หลายคนอยากรู้ และมีหลายกระแสคาดเดาราคาของรถถัง